กาญจนบุรี นายกอบต.ตำบลช่องสะเดา มอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ และครอบครัวชาวเนเธอร์แลนด์ สนใจการอยู่ในชุมชนช่องสะเดา ขอศึกษาการเลี้ยงผึ้งในวิสาหกิจชุมชนนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ พื้นที่หมู่ที่ 5 บ้านแก่งปลากด หมู่ที่ 7 บ้านทับศิลา ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวประภัสลภัสร์ แดงกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสะเดา นางพจมาน สะลอย ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสะเดา แพทย์ประจำตำบลช่องสะเดา สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลช่องสะเดา ลงพื้นที่มอบบ้านพอเพียง ให้กับชาวบ้านผู้ยากไร้ และประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านที่พักอาศัยในพื้นที่ตำบลช่องสะเดา จำนวน 9 ครัวเรือน หมู่ที่ 5 บ้านแก่งปลากด 1 ครัวเรือน และหมู่ที่ 7 บ้านทับศิลา จำนวน 8 ครัวเรือน ที่บ้านเรือนชำรุดทรุดโทรมไม่มีความมั่นคง เป็นต้น โดยมีคณะกรรมการและคณะทำงานบ้านพอเพียงจังหวัดกาญจนบุรี สภาองค์กรชุมชนตำบลช่องสะเดา เจ้าหน้าที่องค์กรพัฒนาชุมชน ร่วมลงพื้นที่มอบบ้านพอเพียง ให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้มีรายได้น้อย ผู้พิการ ผู้สูงอายุ เพื่อให้ชาวบ้านมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ปลอดภัย มีคุณภาพชีวิตที่ดี ต่อมา นายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเลี้ยงผึ้งบ้านแก่งปลากด สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน นำครอบครัวชาวต่างชาติ ประเทศเนเธอร์แลนด์ เรียนรู้ความสัมพันธ์ของชุมชนเกี่ยวกับช้างป่า การเลี้ยงผึ้ง เพื่อเป็นการป้องกันช้างป่า การสร้างรายได้เสริมจากน้ำผึ้ง และทำกิจกรรมเพาะเมล็ดไม้ป่า ย้ายกล้าไม้ลงถุงดำ เพื่อให้กล้าไม้เจริญเติบโต พร้อมที่จะเป็นกล้าแก่ง และนำไปปลูกคืนสู่ธรรมชาติ ก่อนร่วมทำกิจกรรมเดินป่า เรียนรู้ธรรมชาติ การฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ แหล่งน้ำ ความอุดมสมบูรณ์ และธาตุอาหาร โป่งดินเทียมธรรมชาติ ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน